กลุ่มเลี้ยงผึ้งบ้านชายเขา ตำบลน้ำริด เริ่มแรกมีสมาชิกจำนวน 5 คน โดยมีนางสาวนงเยาว์ มามีสา เป็นประธานกลุ่ม ปัจจุบันมีสมาชิกหลักของกลุ่มจำนวน 7 คน และมีการสร้างอาชีพกระจายรายได้สู่คนในชุมชน กลุ่มเลี้ยงผึ้งตั้งอยู่ในเขตหมู่ 4 ตำบลน้ำริด อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ มีโกดังเก็บอุปกรณ์สะอาดสะอ้านมิดชิด ถูกสุขลักษณะ ขั้นตอนการเลี้ยงผึ้ง เก็บน้ำผึ้ง สมาชิกในกลุ่มลงมือปฏิบัติอย่างพิถีพิถันทุกขั้นตอน กลุ่มเลี้ยงผึ้งตำบลน้ำริด ได้รับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เมื่อปี พ.ศ. 2557 ผลิตภัณฑ์เริ่มแรกคือ น้ำผึ้งบรรจุขวด และมีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัย ต่อมาปี พ.ศ. 2560 ขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนเพิ่ม เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อยอดเป็นรวงผึ้ง พร้อมทานบรรจุกล่อง และพัฒนาผลิตภัณฑ์เรื่อยมา อาทิเช่น น้ำผึ้งผง เป็นสารเพิ่มความหวานสำหรับกลุ่มผู้รักสุขภาพ สบู่เหลวน้ำผึ้งลองกอง สบู่เหลวน้ำผึ้งพรอพอลิส ซึ่งพรอพอลิสเป็นยางผึ้ง มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ทางกลุ่มน้ำผึ้งยังเข้าร่วมกิจกรรม และได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เช่น ลงทะเบียนผลิตภัณฑ์โอท็อป และการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ สำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ เชื่อมโยงกับเครือข่ายกลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งและเกษตรกรชาวสวนภายในจังหวัดอุตรดิตถ์ นอกจากนี้ยังกระจายรายได้สู่คนในชุมชน โดยการจ้างงานเป็นครั้งคราวเมื่อต้องการใช้แรงงานจำนวนมาก และคืนกำไรสู่ชุมชน โดยการเข้าร่วมทำโรงทานในงานกิจกรรมต่างๆ ของชุมชน ปัจจุบัน เพิ่มช่องทางการขายผ่านทางออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ ส่งสินค้าทางเคอรี่ และไปรษณีย์ไทย จากที่ได้รับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ทำให้กลุ่มมีศักยภาพในการดำเนินงาน ต่อยอดผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าโอท็อปของดีจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ต่อไป